ความชั่วร้ายมันทั้งเก่าแก่และน่ากลัว มันอยู่ทั่วทุกหนแห่ง พวกมันอยู่กันอย่างสำราญใจ มันช่วงชิงทุกอย่างแล้วสร้างความทุกข์ทรมานให้กับผู้อื่น ข้าจะตามล่าพวกมัน แล้วฆ่าทิ้งซะ เทพแห่งวารีเอ๋ย มอบความพริ้วไหวให้ข้าด้วยเถิด <laughs> ความสนุกอันไม่เสื่อมคลายชั่วนิรันดร์ ข้าเร็วนะ ให้ช้าลงไหม ฮ่า มหากาพย์ของ Nilah ยังมีต่ออีก <laughs> ข้าโค่นลงได้แม้เจ้าจะตัวใหญ่เพียงใด ส่วนเจ้า ก็พอได้มั้ง ตีมือหน่อยเจ้าผี โอ้ย แรงไปไหม ย่า ข้าจะปราบเจ้าจอมมารร้ายและจารึกไว้ในบทเพลงชั่วนิรันดร์ <laughs> เตรียมตัวตาย <laughs> ฮ่า เจ้ารู้ว่าต้องสู้กับใครใช่ไหม ข้าคือ Nilah แห่งเซเว่นเลเยอร์ ขอให้เจ้าไปสนุกต่อในโลกหน้า หวังว่าสวรรค์คงดูอยู่นะ ข้าว่าพวกเขาคงเหงื่อตกแน่